บุ๋มปนัดดาถึงกับโพสต์บอกความรู้สึกตรงๆหลังดูโหนกระแสล่าสุดค่ะ พูดถึงเป็นอย่างมากกับเรื่องราวในรายการโหนกระแสวันนี้ค่ะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในตอนจัดให้ตามพระขอโยมตื่นธรรมกับโยมแพรรี่ พร้อมเจออาตมาไหมทำเอาพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยถึงกับกุมขมับกลางรายการค่ะ ล่าสุดบุ๋มปนัดดาจากที่ดูรายการในตอนนี้ก็อดใจไม่ได้โพสต์ลงกลาง ไอ จี บอกว่าเมื่อวานแม่บุ๋มได้ดูรายการแว็บหนึ่งรู้สึกไมเกรนขึ้นแม่ไม่ไหวแม่ขอลาจากห้องเรียนครูกะปิหนึ่งวันค่ะ ซึ่งงานนี้เองคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์คอมเมนต์สนั่นไม่ว่าจะเป็นแม่ต้องเตรียมพาราไว้ด้วยค่ะ หัวจะปวดถนอมเวลาไว้ทำอย่างอื่นดีแล้วครับคุณบุ๋มแม่กินยาแก้ปวดหัวด้วยนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์